สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วัน วันนี้ก็ ไปหลายๆที่นะวันนี้นี่เรามาอยู่ที่สวัสดีการ์เด้นนะครับ สวัสดีการ์เด้น อ่าบริเวณถนนใหม่นะครับ นี่สถานที่ใกล้บ้านเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นสถานที่สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ มีเย็นๆเนี่ยจะมีเปิดร้านอาหารแล้วก็ลานนะฮะ ลานเด็กเล่นลานของเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ครับนี่คือสวัสดีการ์เด้นนะฮะ ก็มีร้านค้ามี อะไรมากมายนะฮะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับ แล้วก็มีร้าน กาแฟนมสดอะไรเงี้ยฮะ นี่ฮะ สถานที่เข้ามาจอดรถสะดวกสบายนะฮะ กว้างขวางนะครับ ก็จะมีร้านค้ามี อะไรหลายอย่างนะครับ นี่เข้ามาสถานที่ข้างในนะครับ นี่ฮะที่สำคัญคือติดกับถนนนิมิตรใหม่ นี่ครับ คือสวัสดีการ์เด้นนะฮะ เย็นๆจะมีร้านเปิดนะครับนี่ฮะแถวนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้าน เนี่ยมานั่งทานได้สเต็กกันเองนะครับเปิดช่วงเย็นนะช่วงบ่าย ก็จะมีร้านอาหาร นี่ฮะ ร้านผู้ชายขายหอยนะสาขามีนบุรี แล้วก็มีนวดแผนโบราณนะฮะตรงนี้เป็นสถานที่ ของสวัสดีนะสวัสดีการ์เด้นโอ้โหสวยงามนะฮะตรงนี้สถานที่สวยงาม นี่มีซูชิด้วยนะฮะ นี่มีร้านแล้วก็มีร้านขายอาหารสัตว์โอ้สถานที่สวยงามนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ฮะผมจะให้ดูโครงสร้างของอาคารนะ สวยมากนะ นี่ อันนี้เป็นลานน้ำพุนะ นี่ฮะก็เย็นๆก็จะมี นี่ ร้านนั่งทานนะฮะ สวยงามนะครับ ตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นตอนเช้านะที่ผมมาถ่ายทำตอนเย็นนี้เขาจะเปิดไฟสวยนะครับ แถวนี้นะครับ บริเวณแถวนี้ นี่เป็นบริเวณด้านในนะครับ สวยงามนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะมีกังหัน นี่ครับกังหันสวยงาม นี่ฮะแต่อาจจะชำรุดไปแล้วนะฮะกังหันตัวนี้ แต่ว่าสวยยังสวยงามอยู่ อ่า นี่ฮะ ก็จะมีมาสคอตของมินเนี่ยม สวยงามนะฮะข้างในฮะเป็นสถานที่สวยงามนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่คือบริเวณด้านใน ของสวัสดีการ์เด้นนะฮะ อันนี้ก็จะมี นี่ฮะ โรงพยาบาลสำหรับรักษาสัตว์ด้วยนะครับนี่ฮะ ตรงสวัสดีนะฮะ สวัสดีการ์เด้นตรงถนนนิมิตรใหม่ฮะติดกับถนนนิมิตรใหม่นะฮะนั่นนะฮะ นี่ฮะ มีร้านค้าร้านอาหาร อ่าร้านขายอาหารสัตว์ นี่ฮะ นี่ตรงนี้นะก็จะมีลานที่ให้เรามาถ่ายรูปถ่ายอะไรกลางคืนกลางคืนจะสวยมากนะถ้าเขาเปิดไฟนะครับเนี่ย นี่ฮะ อันนี้บริเวณด้านในของสวัสดีการ์เด้นนะครับ นี่ครับผมก็ถ่ายให้เห็นบริเวณข้างในนะสวยงามนะครับเนี่ย นี่กลางคืนเขาจะประดับไฟสวยงามนะครับ ตรงสวัสดีการ์เด้น นี่นะครับอันนี้ผมให้ดูมุมกว้างนะ นี่ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ สวยงามนะครับนี่ฮะ จอดรถกว้างขวางครับ มี ร้านนั่งทานอาหารด้วยแล้วก็มีสเต็กให้ทานนะฮะ มีร้านเซเว่นมีอะไรเงี้ยสถานที่พักผ่อนหย่อนใจช่วงเย็นหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนก็มาได้นะฮะเนี่ย พาบุตรหลานมาได้นะครับ ตอนนี้ที่ผมมานี่ยัง ร้านเขายังไม่เปิดนะครับมาช่วงเช้านะครับ นี่ฮะสวยงามนะครับ บริเวณสวัสดีการ์เด้นนะฮะ เป็นอีกสถานที่ถึงที่หนึ่งที่แนะนำให้มา พักผ่อนหย่อนใจช่วงเย็นมาทานข้าวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่ก็เป็น สวนหย่อมจะเขาจะจัดเป็นสวนหย่อมนะก็มี นี่ม้าลาย <laughs> แต่ตอนนี้สีอาจจะ ไม่ลายนะออกจะสีเทาสีดำเนี่ยแต่ว่าก็ยังมีให้เห็นลายอยู่นะครับนี่คือม้าลายสวยงามนะครับนี่ฮะ นี่ นี่นะครับให้ดู บริเวณรอบๆตัวม้านะฮะ นี่ พี่ม้านะฮะชำเลืองมีการชำเลืองมองเลยนะครับสวยงามนะครับ ก็ตรงนี้ก็ ดอกไม้นะสวยมากนะครับนี่ฮะ เป็นดอกสีม่วงนะ นี่สีม่วงม่วงเนี่ยสวยนะครับ นี่ก็ เป็นบริเวณ ด้านในของสวัสดีกลางคืนจะสวยนะครับ กลางคืนนะฮะ นี่กลางคืนก็จะสวยนะครับ นี่สวยมากนะครับ ตรงนี้ฮะ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นมานั่งทานอาหาร แล้วก็พาเด็กๆมาเล่นได้นะ เดินเล่นได้นะฮะ นี่เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่สวยงามนะฮะ ของบริเวณ ถนนนิมิตรใหม่นะฮะ แถวนิมิตรใหม่นะครับ นี่ครับบริเวณสวัสดีการ์เด้นก็จะมีห้องน้ำโอ้โห ห้องน้ำเนี่ยดูฮะดูอาคารครับสวยงามนะฮะนี่ฮะ นี่มีห้องน้ำคนพิการด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะสะดวกนะฮะ คุณพ่อคุณแม่มาได้นะมาพักผ่อนได้นะนี่ฮะ สวยงามนะครับ เป็นอาคารที่สวยงามที่เขาสร้างแบบว่า สไตล์โมเดิร์นเหมือนต่างประเทศนะฮะนี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นอาคาร นี่ฮะสไตล์เหมือน ยุโรปนะฮะ นี่อาคารนี้นะฮะ สวยงามมากนะครับเนี่ย นี่ตอนเย็นก็มาพักผ่อนได้นะฮะตอนนี้ร้าน สเต็กหรือว่าร้านอาหารยังไม่เปิดนะฮะแล้วก็มีร้านนวดแผนโบราณด้วยนะครับก็ยังไม่เปิดนะครับตอนนี้สเต็กกันเองแล้วก็ร้านผู้ชายขายหอยนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ฮะลานนั่งทานนะฮะนั่งทานกับข้าวข้างนอกก็ได้ไม่ต้องทานที่ร้านมานั่งทานข้างนอกก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะลมเย็นสบายนะ สวยงามนะครับนี่สไตล์แบบยุโรปนะฮะนี่ นี่ครับตรงนี้เป็นสถานที่สวยงามมากนะครับเนี่ย นะครับเหมือน ผมอยู่ต่างประเทศเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมครับ นะฮะอาคาร สไตล์ยุโรป วินเทจสไตล์ยุโรปนะสวยงามนะครับ นี่ครับแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยนะ ผมไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะ <laughs> นี่นะครับเป็น บริษัทสวัสดีการ์เด้นนะฮะ ติดต่อเช่าพื้นที่ได้นะครับนี่ฮะ มาเปิดร้านค้าหรือว่าติดต่อเช่าได้นะครับนี่ครับ เบอร์โทรหรืออะไรก็ตามนี้ที่ผมขึ้นให้นี่ฮะ ส่องให้ดูนะฮะ นี่นะครับมากันได้นะครับที่สวัสดีการ์เด้นนะฮะ เป็นสถานที่สวยงามมากนะครับนี่ฮะเหมาะแก่การลงทุนเลยครับมาเลยครับ โอ้สวยมากนะฮะนี่อาคารสไตล์วินเทจแบบยุโรปนะฮะ นี่ นี่นะฮะ มีมัสคอตหรือว่ามีอะไรน่ารักน่ารักเลยนะฮะ นี่ตัวการ์ตูน นี่น่ารักมากนะครับ นี่ก็เป็น พระเอกนะฮะ นี่ มาได้เย็นๆจะสวยมากเลยนะครับ ลองมาดูนะฮะ นี่สถานที่แห่งนี้สวยมากนะครับ ตอนเย็นนะครับ ครับผมวันนี้ผมเขมชาติก็มารีวิวสวัสดีการ์เด้นนะ เป็นร้านแบบว่านี่ถ้าเข้ามาก็มีจะมีร้านอาหาร ก็มีร้านสเต็กกันเอง มีร้านนวด แล้วมีร้านขายอาหารสัตว์ นี่ฮะสถานที่กว้างขวางสวยงามนะฮะ ไม่ต้องไปไกลก็ได้แถวนิมิตรใหม่ก็มีนะฮะนี่ฮะ ต้นต้นถนนนิมิตรใหม่แล้วก็อยู่ติดกับถนนนิมิตรใหม่นะครับ เป็นสถานที่สวยงามมากนะครับเนี่ยตอนเย็นนะถึงจะเปิดแล้วก็มีผู้คนแวะเวียนมากันทานอาหารนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ฝากช่องเขมชาติ ชาแนลไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ